ครับสวัสดีครับครับผมนายสงกรานต์กรมดี เป็นทีมหมอพริกของลูกทีมของคุณหมอเกียงศักดิ์และเป็นหัวหน้าหน่วยของร้านโชคอนันต์ รับซื้อพริกทั่วประเทศด้วยครับ บางหันเขาก็มาจากอำเภอเพ็ญเนาะอำเภอเพ็ญเข้าไปเมืองสวนของแม่ฟิล์มจากนั้นก็ไปเมืองแปลงเตรียมแปลงของ แม่แม่เมา อ่าก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเมืองเนาะอีเนาะ วันนี้ก็ มาเมืองสวนอยู่อำเภอสร้างคอม ต่อจากอำเภอเพ็ญมา ของแม่เอ เพิ่นให้โทรเมืองว่าเพิ่นเตรียมสิปลูกพริก เพิ่นติดต่อไปมา
โอ้แม่ฟิล์มนั่นมาเฮ็ดตัว
ผมก็เลยได้
แกน
มาเยี่ยมเมืองเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเมืองเด้อ
แกเฮ็ดน้ำ
แล้วสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากปลูกพริก ก็โทรหาผมได้นะครับศูนย์หกสอง สามเจ็ดหก แปดหนึ่งหนึ่งสี่สิเตรียมแปลงจังใดอิหยังจังใดให้พวกผมโทรหาพวกผมได้คันผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปทำความรู้จักเพิ่นนะครับ ครับ แม่เอครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ไสเราก็แปลงแปลงอยู่ไสก็สิให้ว่าสิให้ไปเมืองน่ะ
บ่พื้นย่างไปหันเลย เป็นตะแดดบ่ล่ะ
เอาแดดก็ไปแล้วครับ
ไปย่างไปเลย อู้แดดจังอยู่กับสวนแดดบ่มีไปไป
ไปพี่น้องไปนะไปเบิ่งแปลงพริกเบิ่งไป เออ
อากะอยู่หันละอยู่พื้นที่เดียวกันละอันนี้อ้ายเพิ่น
เออ โอ้สวนนี่ปลูกหลายอย่างตัวเนี่ย
ปลูกไรยางกล้วยหอมทองกล้วย
เก็บไป เออใส่
แต่ว่าหันงานหลายปะโต
ครับ เออ
ว่าให้นั่น
โอ้เกษตรโอ
เดี๋ยวผมก็สิมาปั่นเอาซุมนี้ออกแล้ว
้ ประมาณจากไรได้สองไรบ่ฮอดบ่นี่
มองนี่ฮ้อนแล้วครับ
เนาะเพราะว่าแปลงนี้
มันมีหาอะไร
เจ้าสิปลูกครึ่งหนึงบ่สองไร่บ่
นี่ครับของผมอันนั้นอันนั้นทำประมาณสาม
โอ้ครับ
เนาะกันมันเอาทุกมันนั่นออกก็ได้
เจ้าเอาขี้ไก่ลงใส่ไปนี่
บ่ทันเฮ็ดหยัง
มันเฮ็ดหยังบ่
ว่าจะปลูกบักเงื้องิ้วเลยว่าหันได้เฮ็ดหยัง้ก็เลยเปลี่ยนแผน
โอ ครับครับครับ พอดีเด้อน้ำไหลลงสินะ
ครับเงียน
มานี่ให้ให้เจ้าไถ ไถพรวนดินพรวนพรวนดินพรวนดินพรวนดินอย่าให้ไปลงคู่ใหญ่บัดนี้เด้อ
ครับผมบ่
ไถพรวนดินพรวนพรวนดินไปเรียบร้อยแล้วบัดนี้
พี่ผม
ไถพรวนดินให้เรียบร้อยบัดนี้เขายกร่องลายนี่เด้อนี่เด้
ครับผม
อย่องลงไปนี่เลย ให้ระวังร่องน่ะอยู่ที่เมตรห้าสิบ
อืม
จากร่องเนี่ย ถึงร่องเนี่ยเมตรห้าสิบวัดจากสันร่องถึงสันร่อง
ครับผม
ครับอืม บัดที่นี่เขาก็เอาขี้ยกร่องขึ้นแล้วมันบ่ เอาขี้ไก่ห้อยน้ำร่องได้ที่นี่ขี้ไก่ สองไร่ก็ใส่ประมาณอยู่ที่สองร้อยกระสอบหรือขี้งัวขี้ควายเขาก็ได้ ครับ ขยายว่านไปน้ำร่องแล้วก็เอาโรตารี่ปั้นไว้
ครับผม
โรตารี่ปั้นไว้ ปั้นไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะได้เดินสายน้ำหยดไปก็ใช้สายน้ำหยดหรือว่าจะเอาแบบหดเอา
น้ำพุ่งน้ำพึ่งก็ได้ได้เบิด
เออน้ำพุ่งน้ำพิงก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเพราะว่าผมบ่ได้นั่นทุนบ่หลายเพราะว่าผมกับแปลของเก่าเข้ามาสายยางสายเยิงสายน้ำยศน้ำเย็ดนี่
เออบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ว่า
มันก็คุ้มได้อยู่
ของเก่ากับปีนี้ล่ะ
หาคุ้ม
เฮาสิปลูกพริกโซนหน้าฝนเด้อ
ครับผม
เฮาสิปลูกพริกโซนหน้าฝน
มันสู้กับหญ้า
แม่นสู้กับหญ้าสู้กับน้ำพร้อมเด้
เนี่ย
ผมก็เลยอยากให้ยกร่องสูงแน่เด้อซั่นเด้อ
ค่ะ
ครับ
มันต้องไปวะนี่
คัน คันตามนี่บ่ได้แม่นบ่ครับนี่ลองแบบนี้
มัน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 ก็ดีอยู่แต่มันร่องใหญ่โพดมันเปียงตาดินเฮาเด้แทนที่เฮาสิได้พริกหลายเด้
ค่ะ
เออเฮาต้องยกห่างกันจักเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบเป็นร่อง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 ไป เจ้าสิใส่น้ำพุ่งหรือสิใส่อิหยังก็ตามงบเฮาแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
ครับอันนี้มันบังคับกันบ่ได้แม่นบ่เนาะครับ เออ
พยางก็ไปเอาพยางเขาปูหมดสกอตละเขาได้ว่าเป็นหยังดอกคุ้มไว้
เออ แต่ว่าการทำพริกของเฮานี่
ยังบ่มีประสบการณ์เด้
มื้อวันที่สามสิบ เดี๋ยวเจ้ามีไลน์มีไลน์บ่
น้ำน้องผมผมจริงนั่นดอก
น้ำไอ้โทรติดต่อกันกับเจ้าหั่นละเนี่ยจะไล่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอิ่นมาดู
ครับ ผมจะ add ไลน์เจ้าเข้าไปในในทีมผม วันที่สามสิบเนี่ยผู้ใดที่บ่เคยปลูกพริกก็สิปลูกพริกเป็นมื้อมื้อวันที่สามสิบล่ะเดี๋ยวเฮาสิไปพ้อคุณหมอเกียงศักดิ์เพิ่นสิแนะนำวิธีการปลูกพริก
ครับผม
เจ้าปลูกพริกเจ้ามีประสบการณ์ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวคุณหมอเพิ่นแนะนำเบิดวิธีการใส่ยาดูแลพริกเป็นจังไดอิหยังจังได
ครับ
อันนี้มีปัญหาขอให้เจ้ามีใจที่ว่าอยากปลูกพริกก็พอ
ผมมัก
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยตลาดเฮารองรับเบิด
ออกมาแม่ออกมาฟังเพิ่นเว้านี่เพิ่นสิมาเอาไล่อีหยังนำเจ้านี่
เออมองนี่ละมันสำคัญ
นี่ตลาด
ลงมาแม่
นี่ล่ะก็ผมปลูกหยังเนี่ย
ครับนี่ตลาดสำคัญอยู่หม่องนี่ล่ะ ผมเป็นหัวหน้าหน่วยอยู่เขตอำเภอบ้านผือเด้ครับเป็น
เนี่ยเนี่ยอยู่โฮมเนี่ยเว้ากันอยู่โฮมเนี่ย
เออ
หัวหน้าของร้านโชคอนันต์
เนี่ยโฮมอยู่หม้องที่ปลูกผักน่ะปลูกพริกเขาเนี่ย
เพิ่นรับซื้อพริกทั่วทั่วประเทศล่ะพูดง่ายว่าทั่วประเทศ
เว้ากันอยู่เนี่ย โทรศัพท์เจ้ามาหั่นล่ะ
คือบ้านผือ
แต่ว่าต้องเฮ็ดตามสูตรคุณหมอเด้คันเฮ็ดพริกเฮ็ด
ครับผม
คันเฮ็ดตามสูตรคุณหมอเฮ็ดจังไดก็ได้พริกทุกแปลง
ครับ
ครับ ได้พริกทุกแปลง ได้ปลดหนี้ปลดสินกันหลายๆพุ่นแหละมันธรรมดามันพริกนี่
ครับผม
การปลูกพริกผู้ใดก็ปลูกได้ดอกแต่ว่าปัญหาอันตลาดเนี่ยแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
สำคัญที่ตลาดเฮาปลูกแล้วสิไปขายไสเกษตรกรคือจังเฮาสิปลูกแม่นบ่ล่ะ
ทุกอย่าง
จ้ะ
ดินก็บ่บ่น่าสิหึมน้ำเนาะผมว่าเนาะ
บ่บ่บ่ครับมันมันแล่นลงทางนี้
อืม อืม
ปีที่แล้วนี่ปลูกมัน
แบบว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่เฮิมนี่นะ
อืม
มันสิเบิดเลย
เนาะ
แต่เข้าใกล้บ่ได้เด้อั่นคันตกคักมันสิล่มบ่ ยามมันก็ไปคือเก่า
อืม ครับ คันเจ้ามีปลูกแปลงนี่เรียบร้อยแล้วบ่ ช่วงเดือนประมาณเดือนสิงหาเนี่ยมีอีกที่ที่จักหม่องบ่
เบิด หลาย
เออแล้วก็เจ้าเตรียมเตรียมแปลงไว้อีกจักสองไร่ก็ได้หรือไร่หนึ่งก็ได้เพราะเพราะเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันก็
ลงไป มันมีหกไร่ทั้งใต้ไถไว้นี่
ราคาพริกอิหยังมันก็สิดีขึ้นเพราะว่ามันมันพริกเฮ็ดยากประมาณกันยาสิงหา
เดือนใดก็ครับเดือนใดก็ เออนั่นล่ะลุงลุงลุงนั่นว่า
อยาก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 ให้ลงสิงหาล่ะ
เราว่าลุงวิทย์ว่าปลูกพริกสิงหาเป็นมาได้ราคาดีดีว่าซั่น
อืม สิงหา สิงหาลงดินเลยจังซี่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
อืม แล้ววันที่สามสิบนี่ การที่เฮาสิปลูกพริกบ่แม่นว่าเฮาสิมาปลูกโลดเด้ต้องเข้าไปอบรมกับคุณหมอก่อนอบรมฟรีบ่ได้เสียเงินจักบาทดอก
ครับอยู่ไสล่ะ
<laughs> อยู่อ่า อ่าอยู่ศูนย์อยู่ในไร่อยู่อุดร ครับ เดี๋ยววันที่สามสิบช่วงบ่ายบ่ายโมงคุณหมอจะมา ทุกคนที่ปลูกในทีมผมน่ะเพิ่นสินัดรวมตัวกันเบิดเลย คนที่ปลูกพริกส่งเพิ่นน่ะ
ครับผมครับผม
ครับ
ก็สิได้ให้อาละไปหั่นแล้วมาผู้เล่าง่าย
เออเออให้ผู้ใดผู้หนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรเพิ่นไปแล้วโทรติดต่อกัน
ไปนำกันก็ได้บ่มียากดอกกับมัน
อืมครับ
เพิ่นก็ไปนำกันอ้ายกับน้อง
ครับพริกโศกอันนั้นรับซื้อตลอดทั้งปีเด้อพริกอ่ะ
ค่ะ
ครับ ขอให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของทีมหมอพริก รับเงื่อนไขได้บ่ยังไปฟังเพิ่นเบิ่งเพิ่นอธิบายการปลูกพริกใส่ยาตรงนั้นตรงนี้ใส่ได้บ่ยังประมาณเนี่ยครับ ได้ผลทุกราย ขายพริกรอบเดียวก็ได้แล้วทุนคืน <laughs> ครับ
จังว่านี่
ผมก็อยากคิดเนี่ยนะเนี่ยตัดยางเมื่อย
อืมครับ
อยากอยากเบายางลงแน่
มันบ่แม่นของเจ้าของ
อืม
แล้วมันงึดนอน
ถ้าปลูกพริกเขียวหกสิบกว่ามื้อก็ได้เก็บแล้วเด้บ่ได้ปลูกโดนเด้
ค่ะ
ครับ
สองเดือนกว่า
อืมสองเดือนกว่าเขาก็เริ่มเก็บมาได้เริ่มเก็บเป็นล็อตเป็นล็อตไปเลย
พันธุ์มันนี่เป็นจั่งใดพันธุ์มันนี่
สองละ พันนี่เจ้าเตรียมที่ไว้ เดี๋ยวเพิ่นทางโซกอันนั้นเพิ่นจะเพาะเบี้ยเอามาลงลงแปลงเขาเลยครับ
ก็สินัดมื้อ
อ่าครับเพิ่นนัดมืออีกหันเจ้าเริ่มเตรียมดินตอนนี้เขาเริ่มเตรียมถือว่าเตรียมดินได้เลย
ถือว่า
ค่ะ
กลับไปนี่ผมก็สิสั่งพันธุ์ให้เลยนะครับนี่
ครับแม่น
ค่ะค่ะ
อืมอืม
พวกนี้ก็เอาไถเฮ็ดคลองใหม่แล้วก็
บ่เป็นหยัง เมตรห้าสิบ
ปกแล้วบัดนี้
อืมแม่นครับ
เมตรห้าสิบ
ปกสแลมเลย
อืม
รอติ
ระวังเมตรห้าสิบ
ครับเฮ้
ระวังต้นนี่สี่สิบเซนปลูกแถวเดียว
แถวเดียวบ่ครับ
ครับปลูกแถวเดียว
เห็นมันปลูกสองแถว
อืม
สำราญปลูกสอง
มันหก
อืม
ไม่ก็บ่อึดดอก
เรา เราเฮ็ดเกษตรลีตัวนี้เนาะ
มักมันบ่รู้เรื่องดอก
เผลอๆเลยนี่ออกแค่ต้นนี่ก็ได้นี่ได้หนึงสองไร่นี่
โอ้ยพอดีเลยพอดีเลย ขันเจ้าขยันแบบนี้นะโซกอันนั้นรับซื้อตลอดปีเลยพี่ครับ
จ้าก็ต่อพลังงานแน่แล้วก็สาก็มีของอาก็มีบ่อยู่หั่นใต้ต้นนั่นใต้ต้นข้าวโพดหั่นก็มีบ่
รับซื้อตลอดปีเลยต้องห่วงเลยผุนที่สุดบ่อยาก
ครับมันมี
เนี่ยของอานี่ก็สิเฮ็ดนำกันนี่ล่ะ
นี่ก็มี มันก็แม่นหน่วยใหญ่คือกัน
เออก็สิติดต่อกันจั่งใดก็ว่า
นั่นก็มีบ่อน้ำแสงบ่ทันได้แสงอาทิตย์แต่ว่าบ่อน้ำ
เอออา
ได้แล้ว
นั่นน่ะเพิ่น
เดี๋ยวคือแม่ยังเหรอ
เจ้ารถเข้ามาเจ้าจะจะอบรมมอบหมายให้เจ้าล่ะ
เดี๋ยวนำกันนี่ล่ะครับ
ไปนำกันล่ะอ้ายเจ้าก็สิไปนำอยู่
ผมก็อยากให้ผมก็อยากให้ไปนั่นกันละ
สวัสดีครับช่อง
โลตัสอุดร
เกษตรออนไลน์สองพันยี่สิบนะครับ
อยู่แถวแถวรักนี่นะ
วันนี้เรามาดูแปลงของ
มันจะมีศูนย์อยู่นี่แหละอยู่นี่
ลูกทีมที่อยู่
อันนี้ผมจะลงซื้อซื้อได้ดี
อำเภอโพนพิสัยนะครับที่จังหวัดหนองคาย
แม่แม่เอ
เนื้อที่ประมาณ ห้าไร่นะครับ
อ่า
แม่แม่น้องเนาะ
คืออ้อเนาะคืออ้อเนาะ
เตรียมปลูกพริก นะครับ เพื่อการส่งออกของทีมโชคอนันต์นะครับ ดูแลพริกโดย
ผมก็อยากอยากลองมือเพื่อทำบ่ทันได้กินเขาก็
ทีมหมอพริกนะครับ
ทำซะก่อนมันก็มันหาอะไรอะของเจ้าไว้กับน้อง
ปุ๋ยยาของยูนิไลท์นะครับผม
หกพันครับหกพันเบี้ย
บ่ฮอดหกก็หก
สองไร่หกพันเบี้ยนะ
สวนให้ปลูก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นกำหนดว่าคันสองไร่ต้องอยู่ที่สามสิบถาดต่อไร่
ฝากถึงเกษตรกรนะครับที่อยากจะปลูกพริกนะครับ ใครอยากจะปลูกพริกเพื่อการส่งออกนะครับ ก็
อันนี้เลี้ยงคน
กด ติดตามกด
อันผู้เลี้ยงสัตว์อันนี้เลี้ยงคน
ไลค์กดแชร์ของเพจไว้ได้ แล้วก็
เบอร์เบอร์โทรเนาะ
ทิ้งเบอร์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ
เบอร์เดียว
เดี๋ยวทางทีมจะติดต่อกลับนะครับ ในการปลูกพริก ถ้าใครอยากปลูกพริก
สองไร่ก็กันบ่
สาม
นะครับ
สองไร่นำกันคือกัน
เอาสองนะแต่ว่าปัญหาที่เขาปลูกบ่ได้เลี้ยงคนเก็บนี่สำคัญ
จ้า
บ้านเฮาบ้านเฮาหลายอยู่ดอก
สองไร่ต้องใช้ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบคนเมื่อเก็บมือเดียวแล้ว
วันนี้คุณสงกรานต์นะครับหัวหน้าหน่วยซื้อพริกของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ เขาคอยสิเก็บเงินออกจากสวนเขาได้
บ้านนี้รับจ้างจริงที่
เข้าดูลูกสวน
บ่โอเคคันปันนะ
เอา
นะ
คัน
มันมี
ครับเข้าดู
คันบ่
ลูกจ้างมันมีมันมีคนรับจ้างเขาปลูกหมากสกอตส่งนอกผู้ใดในมันนี่
พื้นที่
หา
คนที่มีตลอดเลยบ้านผม
อืม อืมครับ อันนี้อันนี้
การสิเฮ็ดการเกษตร
เอาหมากสกอตอันคือมันอือนะ
แม่น้องสองไร่เนาะอันนี้ก็
อันนี้ไอ้แม่อ้อ
อือแนว
แม่อ้อเนาะ
จ้ะสองไร่คือกัน
ส่ง บริษัทเขามาส่งใน
สองไร่นี่จักต้น
เอาใน
หกพันต้นครับ
โอ้ยเขาเขามารับหลายก็หกพันบ่ได้
มีหมักมันมีหมักโม่หมักสกอตแล้วก็หมักฟักหมัก
คนแต่ว่าจ้างคนสี่สิบคนนะมันสิปลูกหลายหกพันน่ะ
หก
หกพันต้นนะครับ
แถวมันเพิ่นจะมาหลายเนาะ สี่สิบปุ่นน่ะ
ครับจะจบเบิด
ครับ ขนาดสี่พันต้นนึงเขาเจ้าผมไปเมื่อของแม่พิมพ์น่ะยี่สิบคนก็บ่แล้วมือหนึงเก็บมือหนึงย่างกี่ได้ต้อง
อ๋อหน้าบ้านพุ่นน่ะ อันนี้มันหลายไงตัวนี้
เก็บเดี๋ยวมันไป
เป็นแผล
เก้าหมื่นเป็ด
บ่ได้เก็บแดดเขาเก็บเขาได้ครับตายดีเลยครับก็จะได้ออกเป็นไร่ละตันเท่านั้นเนาะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าใคร ชอบคลิปนี้หรือใครอยากจะปลูกพริกนะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราจะติดต่อกลับนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
ทางเจ้ามีสามไร่บ่